อู้ อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหโอ้โหเกินไปมากโอ้โห ชอบอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอเพื่อนฉันเต็มเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกสแล้วก็น้องๆทีมงานนะคะ จะไปอยู่ใน map The Box Brace นั่นเองหรือว่าเราจะเลือก Avatar ที่ดูดีที่สุด ไม่รู้ว่ามีใครบ้างอาจจะมีซีบิงก็ได้นะ หรือว่าจะมีฮาร์ล็อกเกอร์ก็ได้นะ เอ้ย ดูอาจจะมีมีก็ได้นะ หรืออาจจะมีพี่เกสด้วยนะ โอเค หรือว่ามียูทูบเบอร์วีทูบเบอร์ดังอะไรเงี้ย เอ้ย ตื่นเต้น โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แล้วก็ทีมไหนชนะเนี่ยมันต้องฆ่ากันด้วย ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลย มาแล้ว ตอนนี้อยู่ใน map แล้วนะคะ ซึ่งโหคนเยอะมาก แล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่า Avatar ไหนเนี่ยน่ารักที่สุดนะ พี่ว่าอันนี้ พี่เลือกอันนี้ดีกว่า คือเราจะมองไม่เห็นกันนะ แต่ว่าพอเวลาหมดเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาดูอีกทีนึงว่าทีมเรามีกี่คนอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ให้ไปฆ่าฝั่งนู้น เฮ้ย ฝั่งพี่มี6คน แม่เจ้า ฝั่งพี่มี6คน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นทำไมมีปืนอ่ะ เฮ้ย โกงไป ฝั่งนู้นมีปืนเกินไปเฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
ขี้โกง ขี้โกง มีปืนอ่ะ โอ้โหตัวติดพิษ
เรามองไม่เห็นเลย
ติดพิษ โอ้ย โอ้ย
มองไม่เห็น
เอ้า ฝั่งนู้นอ่ะมันมีปืนอ่ะ ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชนะว่ะ เย้ เอาเลยคนนึงเลยคนนึง อุ้ย แล้วพี่เลือดจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ อ๋อ นี่ไงมันมี shop ซื้อของด้วยนะคะ แล้วก็มีอาวุธด้วยนะ เอาละ ฉันว่าฉันเหงาแน่เลย ฉันกลัวเปิดมาปุ๊บเหลือฉันคนเดียวเลยตอนนี้ น่ากลัวมาก พืบมาแล้ว ฟืบ อุ้ย โอ้โห 6คน มาดิ ฉันก็มีปืนเหมือนกันอะฉันก็มีปืนเหมือนกันอะฉันซื้อปืนมาแล้วอะก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ โดนยิงไปดิ ยิงปึ้งปึ้ง หุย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 เขาเก่งเหมือนกันนะ เขาเก่งเหมือนกันนะ เฮ้ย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  เอาแล้ว อยา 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 ฉันมีปืนนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมฝั่งเราแพ้ ฝั่งเราแพ้ได้ไง โดนด้วย กึ๊ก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  โดนยิงไป โดนยิงไป โดนยิงไป
จะตาย
โดนยิงไป
ตายแล้ว
โดนยิงไป โดนยิงไป เอาดีเหรอเนี่ย โถ่เอ้ย ไม่เลือกเหมือนคนอื่นเขาว่าเราอะ <laughs> มา อันต่อไปนะคะ จะเป็นใคร เฮ้ย จะมีพี่ปะวะ จะมีพี่แป้งหรือเปล่า อู้ อู้ เอาแล้ว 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 อุ้ย ฉันว่าฝั่งฉันคนน้อยแน่เลยอ่ะ
ผมบลอนด์กับผมดำ
มันต้องเลือกไง <sighs> ฉันว่าฉันตุย ฉันว่าฉันไม่รอดแน่เลยอ่ะ เฮือ โอ้ 3-3ว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย 3-4 ฉันขออนุญาต เปลี่ยนอาวุธก่อนเลย <laughs> เกิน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 เอื้อ อะไรวะเนี่ย อุ้ยแม่สาวงูแม่สาวงู อุ้ยเอาละเอาละทีมเรามันคนเยอะนะ
เดี๋ยวนะ <chuckles>
ทีมเรามันคนเยอะนะ
เขาฝั่งแต่เขาคนเดียวเอง
โอ้โหพี่
เราจะเหมือนไปรุมเขาหรือเปล่าเนี่ย
ขอยืนอยู่นิ่งๆแล้วกัน ขอยืนอยู่นิ่งๆแล้วกัน เอาถือเหมือนเดิมแล้วกันนะถือปืนเหมือนกันนั่นแหละขอยืนอยู่นิ่งๆแล้วกันเพื่อน
<chuckles>
โอ้ยสงสารน่ะสาวน้อย อู้
สี่
อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหอู้อู้ ใครที่ไม่เลือกเนี่ยใครที่ไม่เลือกเนี่ยคุณพาโดรุคุณคือใครเนี่ย
อ้าว
โดนไปดิโดนไปดิ
เขาเขาถอยเลย
อ้าว ทำไมคุณไม่เลือกฉันน่ะโอ้ย
เขายอมแพ้
พี่เยอะแยะเลยอ่ะพี่เจอตัวเองเต็มไปหมดเลยโอ้โหเกินไปมากโอ้โห ชอบอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอเพื่อนฉันเต็มเลยน่ารักมาแล้วอันต่อไปโอ้โห
โอ้โหอุ้ย
ไม่ต้องคิดเลยมั้งอันเนี้ย ไม่ต้องคิดแล้วนี่อุ้ยน่ารักว่ะ อุ้ยโอ้พี่เพิ่งเห็นสเก็ตบอร์ดน่ารักมาก
ว่าแล้ว
อ้าว
ทุกคน มารวมตัวกันหมดเลย
อ้าวไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
คือพร้อมใจกันมาก
พร้อมใจพร้อมใจอุ้ยน่ารักนะชุดอันนี้น่ารักมากเลยอะมาเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไป รอบต่อไปต้องตึงๆหน่อยต้องตึงๆหน่อย อู้
อุ้ยโอ้โห
ตึงๆอีกแล้วรอบนี้ตึงๆอ่ะอุ้ย โอ้น่ารักเกินตัวเล็กเนี่ย
ฝั่งไหนเขา
ตัวเล็กน่ารักเกินตัวเล็กน่ารักเกินยิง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 ปืนยิงปืนอุ้ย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 
มีกระพริบตาด้วย อุ้ย
อุ้ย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 โอเค เฮ้ย ยิงปืนได้อุ้ยน่ารักอะน้องกระพริบตาได้ด้วยอะ อุ้ยมันตัวเล็กตะปูตะปีมากเลยนะ น่ารักจังเลยอุ้ยมีดาวเหมือนลิซ่าเลยอะแบบ ไอเนี่ยไอ rockstar rockstar
ร็อกสตาร์
เออโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อ้าวอันนี้มัน Skibidi ไหม Skibidi
<chuckles> ใช่
Skibidi ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น noob ไหม Skibidi เป็นโอ้ยังอุตส่าห์จะไปเลือกฝั่งนู้นด้วย
อุ้ยมีคนมีฝั่งนู้นด้วย
เอาดิโอ๊ยเดี๋ยวนะโอ้โหถือค้อนว่ะถือค้อนว่ะ
โอ้โห
อ๋ออาวุธก็คือแบบเป็นอาวุธแยกอีกด้วยนะโอ้โห อาวุธแยกด้วยนะอุ๊ยแล้วอาวุธโหดมากเลยนะ อาวุธโหดเกิน มา รอบต่อไป <laughs> โหย
นี่คือโคตรน่ากลัวยืนเรียงกัน
คนน่ากลัวเออหัวกล้องอะแม่เจ้าดูดิแล้วเขา
<chuckles>
<laughs> เขารู้ได้ไงว่า <laughs> ว่ามันต้องมายืนเรียงกันแบบนี้อุ๊ย อันนี้มันไม่ต้องคิดเยอะเลยไหมเนี่ย ฉันว่าไม่น่ามีมั้งฝั่งนู้นอะ นั่นไง ไม่มีจริงๆด้วย เออ ยิงรูปแล้วกันยิงรูปยิงรูปไปฟันรูปฟันรูปนี่มาดูรอบต่อไป มาแล้วโป๊ะอุ๊ยอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะอุ๊ยพี่ว่าพี่โดนฆ่าแน่เลยว่ะ <laughs> คนต้องเลือกอะไรประหลาดประหลาดวะเนี่ย เฮ้ย
อ้าวแล้วเราสามคน
เอาแล้วไง เอาแล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันต้องยิงแล้วก็ดึงอุ้ยตกใจใครอ่ะ อ๋อชุบชีวิตตัวเองได้ไม่ชุบไม่ชุบ
อ๋อ
เอาละเอาละเราเหลือแค่คุณยาคนเดียวแล้วคุณยาอุ้ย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  เดี๋ยวนะ เอ้ยหุ้ยเก่งว่ะเฮ้ยมันปังนะปังนะ เอ้ยอุ้ยทีมเราชนะได้ไงอะสุดยอด <laughs> มาดูซิ
เออ
โอ้ ไม่ต้องคิดเลยนะอันนี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะเนี่ย หัวน้ำตาลของเราเนี่ยน่ารักเหลือเกิน <laughs> นั่นเฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไปได้ไง เฮ้ยหนูไปเลือกทางนู้นได้ยังไงทำไมหนูถึงเลือกทางนู้นพี่ถามเหตุผลหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้มันโชว์ไหล่เซ็กซี่เลยด้วย โหไม่เลือกได้ไงเนี่ยโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต่อไป ต้องคิดอุ๊ย
อืม
ไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะ
<chuckles>
ไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะ คิดเยอะทำไม มาพร้อม อู้
โอ้
ยังจะมีคนอยู่ฝั่งนู้นอีก อุ้ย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 โหอุ้ยแต่เขาฟันโอ้
อุ๊ยโอ้โห
อุ้ยเก่งนะเก่งนะ เก่งนะ
อ้าว นี่ตายแน่
เออตุยแล้วแล้วมีคนเดินมาจะมาฟันพี่อยู่นะ <laughs> ตกใจ <laughs> มาแล้ว อะไรเอ่ย <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
<chuckles>
มันก็หลอนๆอยู่นะเอาดีๆซูมไปเนี่ยหน้าใกล้ๆนี่หลอนๆอยู่นะ จะมีเพื่อนไหมเนี่ยอู้
ออกแปลก
เอ รอบพิเศษลาวาด้วย เอ เอาอีกแล้วดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วฉันไม่ชอบการดึงมาเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชนะแล้วชนะแล้ววู้ฮู้สุดยอดเลย
ๆนี่ แต่หน้า
เย้หน้าตามันหัวล้านด้วยนะ
ประเด็นคือหมวกหัวทะลุหมวก
ไม่อยากอบูราจี้เลยเหมือนแมปไอ้นี่เลยอะอะไรวะที่มันเป็นแบบว่าหัวปีศาจวิ่งไล่ฆ่าเราอะ อุ๊ย เอ้า
เฮ้ย
คิดเยอะทำไมอ่ะ
เฮ้ย
อันเนี้ย คนคุ้นเคยอ่ะคนคุ้นเคยอ่ะ
ใคร ใครไม่เลือกอะ
คนคุ้นเคยอ่ะ แคนดี้อ่ะ ขาขาดข้างนึงดุนชานมไข่มุกที่ไม่เคยจะแบ่งพี่สักรอบนึงน่ะที่มาเจอกันอ่ะ
<chuckles> เฮ้ย เขามีไม่เลือกด้วย
เอ้ย ได้ไงวะ ได้ไงอ่ะเธอ เธอไม่เลือกได้ไงอ่ะเธอ เธอมีสิทธิ์อะไรไม่เลือกอ่ะเฮ้อ เฮ้อ มันออกจะน่ารักขนาดเนี้ย เข้าใจไหม โอ้โห นี่ไง นี่ไง เอาแล้ว อู้
เฮ้ย
อู้อู้อันนี้ไม่คิดเยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่คิดเยอะเหมือนกัน พี่พูดเลยว่าพี่เป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ <laughs> rockstar I am the โอ้โห ยังอุตส่าห์จำเออ
เขามีอยู่ฝั่งนั้น <chuckles>
มีคนไม่เลือก I'm the rockstar เลยเหรอ This is my life like baby I'm the rockstar ยิงดิ ยิงดิ ยิงไปดิ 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 อ๋อ เดี๋ยวนะ คุณยา คุณยาเป็นฝั่งนู้นจริงๆด้วย คุณยาไม่เลือก
<giggles>
rockstar ได้ยังไงอะคุณยา ฮะ
คือหนูฆ่าเป็นคนฆ่าเลยนะ
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ความคิดเขาจะแตกต่างนิดนึงอะนะ มาแล้ว หัวข้อต่อไปนั่นก็คือ อุ๊ย
อ้าว
เอ้า อีกฝั่งนึงไม่เห็นอะ
เอ๊ะแล้วฝั่งนั้นน่ะ
ไม่เห็นอะ มันไม่ขึ้นอะ
หรือเราจะลองไปเลือกฝั่งนั้นดี
ไปไหมล่ะ ไปไหมล่ะ ไปไหมล่ะ
ได้ หนูไปแล้ว
ตายแน่
อ๋อ โอเค เจอแล้ว
อุ้ย เอ็กซ์ลอตน่ารัก บ้าบอ อุ๊ย เดี๋ยวนะ
เออ ทำไมทุกคนถึงพร้อมใจกันมาเลือก
เออว่ะ ทำไมทุกคนเอออยากลองอยากลองเออ
อยากลองของแปลกงี้ แบบไม่รู้ว่าเสี่ยงดวง
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ ฉันกำลังยิง เพราะฉันเป็นปืน ฉันต้องระยะไกล อุ้ย เออ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ เออ มาดิ มา มา มาดิครับ เหลือคนเดียว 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 สาวผมสั้น สาวผมสั้นแบบจินตลาพูนลาภ มา มา มาดิครับ น่ารักอ่ะ น่ารักจริงอันเนี้ย ชอบจังเลยอ่ะ วิเอ็กซ์ลอตข้างๆมันน่ารักเกินไปอ่ะ เท่าไหร่วะ วิ
โอ้โฮ
โอ้โหคิดทำไมอ่ะเนี้ย
อันนั้นเขามาอลังการมากเลย
ก็ต้องไปเบคอนเดี๋ยววะ คิดเยอะทำไมอะ
<laughs>
คอมพิวเตอร์หัวขยับได้อ่ะ
<chuckles>
เวอร์ไปวะ โห แล้วคุณเป็นแค่เบคอนน่ะ แล้วคุณจะไปสู้พลังนี้ได้ยังไงวะ
โอ้โฮ
โอ้โห คุณจะไป
แต่โคตรเยอะอะ
เออ จะไปสู้พลังได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เวอร์มาก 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 โอ้โห ดูดิ เต็มเลย
โคตรน่ากลัว
น่ากลัวมากนะ ถ้าเอาจริงๆเดินเข้าไปใน map แล้วเจอแบบนี้นะ พี่กดออกเกมเลย <laughs> พี่ไม่เข้า แล้วเดินอย่างช้า อุ้ย ไม่ต้องคิดเยอะเลยไหมอะน้องปิก้าปิก้า เอาน่ารักจังเลย หางเป็นจิ้งจอกห้าหาง แล้วก็กระพริบตาได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย
<chuckles>
อ่ะ เออ ประเด็นคือมีคนฆ่าตัวตุยไปเลยหนึ่งแล้ว
เออ
จบแล้วจบแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ต้องรอ มันหลอนๆอยู่นะเยอะขนาดเนี้ย เอ๊ะโอ้ โอ้ โอ้รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง
ต้องขอลง
เพราะฉันอยากกินเพรสเซลไง ฉันก็เลยต้องมาฝั่งนี้
นั่นไงหนูว่าแล้ว เดี๋ยวนะ
โอ้โหแล้วเราจะไปชนะมันได้ยังไง โอ้ย ฉันฆ่าได้เหรอ ฉันฆ่าได้จริงดิอุ้ย เฮ้ยฉันฆ่าได้จริงฉันฆ่าได้จริงเฮ้ยฉันฆ่าสองแล้วฉันฆ่าสองแล้วฉันฆ่าสามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฉันฆ่าได้วะอึจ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 ะ ฉันฆ่าอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรามีโอกาสนะเรามีโอกาสนะ อาวุธนายอ่ะมันก็เท่านั้นแหละอาวุธนายมันก็เท่านั้นแหละสู้ปืนฉันได้เปล่า ปืนฉันอ่ะเป็นปืนตัวปั๊มโถส้วมนะ <laughs> เอ้ยชนะว่ะโอ้ my god มันเป็นไปได้ยังไงเขาเนี่ย
พลังเพรสเซล
พลังของ pretzel ที่แสนอร่อยนะคะผมฝั่งเราคนน้อยด้วยมันเป็นไปได้ยังไงเขาเนี่ย
อันเนี้ย
อุ้ยเอาไม่คิดอ่ะอันเนี้ยฉันไม่คิดพลังกอริลลา
หน้าตาคุ้นๆ
พลังกอริลลา
หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย
ให้เลงเองไงทุกคนต้องบอกให้เลงกันแล้วเข้าใจไหมอ๋อให้ลิงนะต้องมาเป็นฝูง
อีทำไมเขาไม่เลือก
ทำไม อ่ะพี่ลิงคงจะน่ารักอ่ะ
เขาเกลียดอะปรับตัววะ
พี่ลิงเสียใจเอ้ย โอ้โหเสียใจอ่ะเสียใจ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยลิงถูกทารุณกรรม
โอ้ จะตาย
ลิงถูกทารุณกรรมไม่นะ ไม่นะช่วยด้วย เอามาสิก็มาดิฝั่งเราอะฝั่งเราก็มาดิเฮ้อ เฮ้อ
มีใครอยู่ฝั่งนั้น
เฮ้อ ใครวะ คุณ wearing ฉันว่าเขาตอนเตรียมเลย
คือเขายืนรอแล้ว
เตรียมรอรับชะตากรรมอะเหมือนโดนสาวมาลุมกรีดอะตอนเนี้ย เอื้อ <laughs> เอาแล้วสาวลุมกรีดลุมถึงอะ มาแล้ว ฮึบอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยทำไงดี ทำไงดีพี่ต้องไปฝั่งนู้น ไอ้จริงเหรอ จริงอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ต้องอยู่ทางนี้ โอ้ my god พวกเธอจะทารุณกรรมสัตว์กันจริงๆเหรอ เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหทำไมมันเดินเร็วจังอะ ทำไมเดินเร็วจังอะ
เออว่ะ
จะจบไปเนี่ย
ไม่ทำไมเดินเร็วจังวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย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 แน่จริงนะดิเฮ้ยเฮ้ยเจอพี่ลิงหน่อยเฮ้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 ย เฮ้ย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 โอ้ยเหลือพี่ลิงคนเดียวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อ อ๋อเหมือนโดนลุมอ่ะโดนมันจะตุยอ่ะจะตุยอ่ะฉันจะตุยแล้วเนี่ยฉันจะตุยแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันฆ่าไปหนึ่งคนแล้วนี่ ฉันฆ่าไปหนึ่งคนแล้วนี่ไม่น่าแล้วเนี่ยเฮ้ย
ตีไม่โดน
ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับ เออ เอ๊ะทำไมเป็นแมวได้อะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ